ผสมเจ้าโมซาซอรัสไปก่อน มากายร่างสีชมพู หางงอกครับผมหูยเฮ้ยบรืดนี่มีปีกงอกออกมาแล้วเพื่อน โอ้โหคราวนี้ก็บินปั๊บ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 อืมบินอย่างพริ้ว เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Merge Dino ผสมผสานสายพันธุ์ไดโนเสาร์นั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เริ่มต้นจากเจ้าไดโนเสาร์ตัวน้อยตัวนี้ เราจะต้องทำการใช้สารกลายพันธุ์นะครับ เพื่อผสมออกมากลายเป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่ โดยใช้ไดโนเสาร์สายพันธุ์อื่นๆนั่นเองนะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าไดโนเสาร์คอยาวโมซาซอรัสไดโนเสาร์ที่บินได้ และอื่นๆอีกมากมาย เมื่อผสมเสร็จปุ๊บ เราก็จะใช้ในการวิ่งแข่งขันกับไดโนเสาร์สายพันธุ์พิเศษตัวอื่น เพื่อคว้าชัยเป็นที่หนึ่งให้ได้ ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการผสมร่างไดโนเสาร์ในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะเลเวลที่หนึ่งนี่ผสมเฮ้ยโมซาซอรัสเข้าไปอุ้ยหางยาวครับผมไป ไหนดูสิโอ้โหสามสองหนึ่งอุ้ยเราเจอกับไดโนเสาร์อะไรวะเนี่ยนี่เอ้ยมีการว่ายน้ำด้วยเพื่อนมาโอ้โหว่ายไวเฮ้ยแล้วก็ยังไงเอ่ยเฮ้ยที่หนึ่งเฮ้ยสุดยอดคราวนี้ก็ขอผสมเป็นเจ้าคอยาวแล้วกันเพื่อนมาไดโนเสาร์คอยาวโอ้ยเดี๋ยวก่อนมันยืดแขนแบบนี้เฮ้ยสุดยอดไปเพื่อนสามสองหนึ่งไดโนเสาร์โอ้โหที่มีกำลังแขนแบบยอดเยี่ยมเอาละว่ายน้ำเฮ้ยดึบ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 เฮ้ยตรงนี้มาพลังทุบกำแพงโอ้โหอัปเกรดแขนมาแล้วเพื่อนนี่ที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะต้องเก็บเงินเพื่อปลดล็อกโอ้โหชิ้นส่วนใหม่แม่มีอีกแค่สองชิ้นส่วนเองอย่างนั้นล่ะคราวนี้ก็เป็นเจ้าไดโนเสาร์มีปีกแล้วกันนะเพื่อนมาเลเวลสามเฮ้ยบรืดนี่มีปีกงอกออกมาแล้วเพื่อน ดูสิจะเป็นยังไงเอ่ยโอ้โหเราอาจจะต้องนี่มาอาศัยเจ้านี่ทุบกำแพงปั๊บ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 เอ้าโอ้โหช้าไปเลยเฮ้ยโอ้โหอยากจะให้มีการบินสักหน่อยเอ้าไม่มีครับผมปะโถเอ้ยแม่เสียดายดูสิแม่ร่างต้นนี่น่าจะเป็นเจ้าทีเล็กนะเนี่ยมาผสมตัวมีปีกเข้าไปใหม่ฟรืดโอเค ไปเพื่อนมาสามสองหนึ่งโอ้โห คราวนี้ทุบมาเอาให้ยับเฮ้ยไอตัวนั้นไปแล้ว โอ้โหทุบช้าเหลือเกินเฮ้ยเมื่อไหร่จะมีการบินอืมมาทางนี้ละกันเออเฮ้ยแซงหน้าครับผมสุดยอดตอนนี้ก็ได้เวลาในการผสมเจ้าโมซาซอรัสไปก่อนเฮ้ย มากายร่างสีชมพูหางงอกครับผมหูยจากนั้นก็ผสมเจ้าคอยาวไปเพิ่มดูสิออกมาเป็นโอ้โหเปลี่ยนสีกลายเป็นเหมือนกับสีชมพูมาโอ้โหผสมสีอย่างสวยงามจริงๆนี่ไปเลยเจ้าหางยาวเฮ้ยด้านหน้าตรงนี้อะไรเอ่ยมาว่ายน้ำแล้วก็โอ้โหมีการปีนนะผมนี่ปีนแบบว่องไวหรือเปล่าไม่รู้อ่าจากนั้นพลังแขนโอ้โหยอดเยี่ยมปังเข้าไปเออนี่เก็บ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 อุ้ยเก็บเหรียญให้เยอะจะได้ปลดล็อกตัวใหม่เออสำหรับคราวนี้เดี๋ยวเราก็ลองผสมนี่เจ้านกดูบ้างเออสีน้ำเงินแล้วก็ผสมเจ้าคอยาวครับผมอืบออกมาเป็นเฮ้ยสีม่วงใช้ได้เลยนะไดโนเสาร์มีปีกสีม่วงโอ้โหอย่างเท่เฮ้ยด้านหน้านี่รู้สึกมันวิ่งไวเหลือเกินพลังปีกนี่ช่วยในการอุ้ยบินขึ้นเฮ้ยบินไวมากคราวนี้ก็เฮ้ยขอไปด้วยเพื่อน <laughs> โคตรขี้โกงโอ้โหคราวนี้ก็บินปั๊บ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 อืมบินอย่างพริ้วน่าจะสามารถปลดล็อกตัวใหม่ได้แล้วนะเย่เรียบร้อยคราวนี้ก็ปลดล็อกชิ้นส่วนใหม่เฮ้ยโอ้โหเจ้าไตรเซราทอปเจ้าทีเล็กผสมไตรเซราทอปไปเลยเพื่อนนี่สีเขียวโอ้โหเปลี่ยนหัวครับผมพลังของเจ้าหัวนี้มาใช้ในการทำลายกำแพงหรือเปล่าเอ่ยเฮ้ยมาเอ้ยจะปุ้งหัวโขกโอ้โหแป๊บแป๊บพังแม่พลังเขาที่สุดยอดดูสิเฮ้ยมันบินไวปะโถเอ้ยวันนี้เลยเพื่อนบึ๊บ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 อืมค่อยๆปีนเฮ้ยขวางหน้ามันไม่ได้ปะโถทำลายกำแพงครับผมปั๊บปั๊บเออได้ไปก่อนยอดเยี่ยมลองผสมไตรเซราทอปนี่โอ้โหเปลี่ยนเป็นเจ้ามีเขาแล้วก็ติดปีกเข้าไปนี่ดูสิเฮ้ยปีกงอกสีน้ำเงินผสมเจ้าโมซาซอรัสนี่ดูสิเปลี่ยนหางครับผมเฮ้ยตอนนี้ก็โอ้โหได้ประมาณสามชิ้นส่วนอืมเป็นร่างสุดยอดสีน้ำเงินเข้มเลยนะไปเพื่อนอืมดูสิแม่แต่ละตัวนี่มีปีกทั้งนั้นเลยเฮ้ยบินไวโอ้โหอืมจะต้องทำการประสานชิ้นส่วนไดโนเสาร์ชิ้นสุดท้ายกันให้ได้อ่าปึ้งปึ้งปึ้งเออแล้วก็เก็บเรื่อยๆ คราวนี้ก็ผสมมือของเจ้าตัวคอยาวเฮ้ยมาก่อนแล้วก็นี่เลยเขาเจ้าไตรเซราทอปนี่โอ้โห ทั้งพลังหมัดทั้งพลังหัวจากนั้นก็งอกหางเพิ่มแล้วกันนะเพื่อนออกมาแล้วจ้าโอ้โหสีอะไรวะเนี่ยสีฟ้ามาเพื่อนไปพลังสุดแข็งแกร่งแม่ทั้งหมัดทั้งโอ้โหทั้งหัวโขกเฮ้ยปุ้ง ปุ้งโอ้โหแม่ตรงนี้ช้านิดหนึ่งเพราะว่าไม่ติดปีกเฮ้ยด้านขวามาแล้วอย่างว่องไวทุบไปเพื่อนปึ้งปึ้ง เออคราวนี้ว่ายน้ำอย่างรวดเร็วเออปึ๊บปึ๊บเส้นทางเริ่มจะยาวไกลขึ้นโอ้ยตอนนี้ก็เลเวลเก้ากันแล้วอ่าเก็บเหรียญเฮ้ยอีกไม่กี่เหรียญนะผมงอโอ้ยตอนนี้ก็สามารถซื้อชิ้นส่วนสุดท้ายได้แล้วนะนี่เอาผสมหัวไตรเซราทอปไปก่อนมาปลดล็อกชิ้นส่วนสุดท้ายเฮ้ยมันก็คืออะไรวะเนี่ยลองดูสิไตรเซราทอปผสมกับอันนี้อุ้ยเปลี่ยนขาใหม่เป็นขาเจ้าทีเล็กงั้นคราวนี้ก็ใส่อันนี้เข้าไปงอกหางเพิ่มครับผมตัวโคตรสูงดูสิมาแล้วเพื่อนสาม สอง หนึ่งโอ้ยตัวสีฟ้าแม่รู้สึกว่าพลังขานี่เฮ้ยวิ่งได้ไวมาก ลมตีหน้าไปเลยนะศึกคราวนี้เป็นที่หนึ่งอย่างแน่นอนดูสิทางโล่งๆโอ้โหโคตรชิวเฮ้ยว่ายน้ำไปก่อนอืมจากนั้นก็เก็บเหรียญแม่เสียดายนะเกมนี้ชิ้นส่วนน้อยไปนิดหนึ่งเอาละคราวนี้ก็ผสมแขนเจ้าคอยาวไปก่อนมาแขนใหญ่ตามด้วยขาของเจ้าทีเล็กขาสัตว์กินเนื้อที่โอ้โหว่องไวสีเขียวจากนั้นก็ผสมปีกและกันเพื่อนกลายเป็นโอ้โห เจ้าเขียวเข้มรูปร่างนี่โคตรถึกทนทั้งขาใหญ่มือใหญ่เลยนะโอ้โหดูสิสาม สอง หนึ่งมาไดโนเสาร์นักวิ่งแม่ร่างคราวนี้สุดยอดแข็งแกร่งเฮ้ยบินขึ้นปึ๊บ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 โอ้โหเป็นตัวที่ท่าทางจะวิ่งไวน่าดูอุ้ยว่องไวไปหมดเพื่อนแม่วิ่งไวแล้วก็ปีนไวฮึบแถมยังทุบได้ยอดเยี่ยมอีกด้วยแม่ที่หนึ่งแน่นอนอืมสุดยอดสำหรับในคราวนี้นี่งอกหางมาก่อนอือจึ๊บเออชิ้นส่วนไหนต่อดีหัวไตรเซราทอปอือจึ๊บนี่เป็นสีน้ำเงินแล้วก็เออส่วนนี้แล้วกันนะเพื่อนมาได้จ้ามีปีกเคยผสมแล้วหรือเปล่านะจำไม่ค่อยได้ <laughs> สาม สอง หนึ่งไปเลยเพื่อนแม่เซตนี้ก็ถือว่าแข็งแกร่งเหมือนกันเพราะว่าเอาพลังหัวมาแทนพลังหมัดอือหือทุบไวโขกอย่างรุนแรงขอลองทำลายกำแพงสองอันเลยได้ไหมเอ่ยเฮ้ยได้ด้วย <laughs> เปิดทางให้กับเพื่อนๆแม่ใจดีเหลือเกินปั๊บปั๊บนี่โยกซ้ายขวาเย่ เอาละคราวนี้เราก็ผสมขาไปก่อนนี่จากนั้นหัวไตรเซราทอปเฮ้ยก็ยังเขียวอยู่ดีตามด้วยพลังมือดูสินี่เปลี่ยนสีเขียวเข้มโอ้โห เขียวแบบ เขียวสุดๆเป็นใบไม้ไปเลยนะมาคราวนี้ก็น่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วแหละเฮ้ยตัวนี้นี่ไม่มีทั้งปีกแล้วก็ไม่มีทั้งหางเรียกได้ว่าวิ่งไวแล้วก็ทุบแรงอย่างเดียวแม่ว่ายน้ำแล้วก็ปีนไม่ค่อยได้โอ้โห ทางยาวแบบนี้ตัวที่มีขานี่ค่อนข้างจะได้เปรียบเลยนะว้าวเฮ้ยโคตรเก่งอยากจะให้มีอัปเดตเพิ่มชิ้นส่วนใหม่ๆมาเหมือนกันนะจะได้สนุกมากกว่านี้เอาละใส่หางไปก่อนเพื่อนแล้วก็ใส่ขาเออจากนั้นก็ทำการใส่อันนี้ใส่ปีกเพื่อให้ตัวมันเข้มโอ้โห ทีเล็กติดปีกครับผมเป็นสีสันที่ <laughs> แม่เท่เหมือนกันนะเอาละไปเลยเพื่อนมาปุ้งปุ้งเฮ้ยโอ้โหโอ้ยมันติดกำแพงใจเย็นเออบินขึ้นแม่รู้สึกว่าเราจะบินว่องไวกว่ามันนิดหนึ่งนะโอเคนะครับผมก็ถือว่าเป็นเกมแนววิ่งวิ่งที่แม่ตื่นเต้นไปกับการผสมร่างเจ้าไดโนเสาร์เหมือนกันนะสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยรับรองเลยว่าเพลิดเพลินแบบสุดๆแน่นอนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ